สวัสดีครับ ผมช่างสุไซด์คาร์นะครับ หรือชื่อจริงสุริยาเอี่ยมสกุล วันนี้ผมจะมารีวิวพ่วงข้าง แบบประหยัดที่ลูกค้าถามหากันหลายคน ก็เป็นพ่วงข้างอเนกประสงค์นะครับ ก็มีถังที่วางถังแก๊สด้านหน้าถอดได้ ประตูด้านหน้าเปิดได้นะครับ ช่วงบนนี้จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีกันชนหน้ากันลมกันชนหลังเพราะว่าไม่จำเป็น ล้อนี่จะเป็นล้อซี่ลวดมือสองนะครับ สภาพดี โช้คผมก็ใส่ให้หนึ่งคู่ แต่สามารถลูกค้าสามารถไปซื้อโช้คใส่เพิ่มเติมได้เพราะผมเจาะรูไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนโต๊ะสเตนเลสถาดสเตนเลสก็สามารถถอดได้นะครับ มีน็อตสี่ตัวอยู่ข้างล่าง ตัวนี้จะเป็นสเตนเลสนะครับ จะเป็นสเตนเลสไม่ใช่สังกะสีนะครับ ส่วนหลังคาก็ถอดได้ตามปกติ ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ตัวพ่วงก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าไม่มีกันชนหน้าสำหรับไฟก็ไม่มีนะครับ แต่ลูกค้าสามารถซื้อไฟมาใส่ด้านหน้าได้ ความหนาของเหล็กยังคงเดิมทุกอย่างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่วางถังน้ำแข็ง ประตูด้านหลังก็เปิดได้นะครับ ลูกค้าสามารถ สลับ ถังแก๊สกับถังน้ำแข็งได้นะครับ รุ่นนี้ผมทำขายอยู่ในราคา 9,000 นะครับ ผมให้สิทธิ์ลูกค้าที่เป็นเพื่อนใน Facebook ถ้าสนใจก็จองมาได้ 5 คันแรกก็คือเป็นเพื่อนในที่เป็นเพื่อนกันอยู่ใน Facebook นะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ สวัสดีครับ